สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาวเกษตรและช่าง 108 วันนี้ผมจะพามาดูใบกระท่อมนะครับ หลังจากที่เราเสียบยอดเอาไว้ครับ เสียบยอดไว้ 9 วันนะครับ แล้วก็เอาถุงออกอีก 7 วันเนี่ยครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือเป็นต้นของกระทุ่มนะครับ หรือบ้านเราก็เรียกกระท่อมขี้หมูนะครับ เสียบยอดก้านเขียวนะครับ เพราะว่าที่เราเคี้ยวแล้วรสชาติมันดี เราก็เอามาเสียบเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยครับ เราขุดต้นมาก็เลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ครับ เลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ เราก็ใช้ตัวนี้ตัวช่วยนะครับ เร่งใบ เร่งรากได้ดี เนี่ยครับ ทำไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากจะทำก็ทำได้เลย แล้วก็ติดง่ายด้วยครับ เราเสียบยอดเสร็จก็เอาถุงคลุมเอาไว้ 9 วัน 9 วันแล้วติดแล้วก็เอาออกเนี่ยครับ เลี้ยงต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ดีของการเสียบยอดคือ พอใบก็แข็งแรง เราก็สามารถเคี้ยวได้เลยครับ แต่ถ้าว่าเราเพาะเมล็ดครับ เนี่ย เพาะเมล็ด เพาะเมล็ด 2 เดือนเลยครับ ได้ประมาณนี้ แล้วการเพาะเมล็ด พอต้นก็โตมาหน่อยนึง มันต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับ ถึงจะเคี้ยวได้ ไม่นั้นเขาจะเมือกครับ เนี่ย ต้นนี้ก้านแดงครับ เพาะเมล็ด เพื่อนๆ ดู อย่าลืมนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ เกษตรและช่าง 108 มีอะไรดีๆ เดี๋ยวค่อยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ